เพลงแจว แจวกันเนอร์
บอกเลิกเดี๋ยวกลับไปหาได้ค่ะจบ
ง่วง <laughs> อยู่ดีก็ง่วงเลย
ให้เขามีโอกาสได้เศร้าก่อนได้ไหม ให้มีโอกาสได้เศร้าก่อนได้ไหมคะ
เฮ้อเออเออเออ
เดี๋ยวเลิกกับ
อ่ะ เชิญละ
แม่ปอนเป็นพยาน
ทุกคนขอปึ้งปึ้งขอให้คณะอึ้ง
อะไร
อึ้งเอาให้อึ้งทุกคนเอาหน่อยโชว์หน่อยโชว์พลังหน่อยเร็วๆเริ่มแล้วมาเอาดิก็มาดิ
ขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
แน่จริงก็มาดิวะ
ขอให้นี่ชนะได้ไหมวะ
อะไรนะ
ขอให้นี่ชนะได้ไหมอย่า
ฟังนะคณาโกรธเข้าใจสะกดคำว่าโกรธเป็นป้าแม่งคอมเมนต์เป็นข้อความเฉยๆได้บางทีอ่ะ
มัน น่ารักออก
มันคือมันแค่ข้อความได้มันไม่จำเป็นจะต้องรายงานอะไรขนาดนั้นจะเป็นให้ได้เลยดิคณานิวอ่ะ
ไม่ก็
ฮะ
น่ารักทำไมอ่ะเขาชอบ
อืมดีดี
คนไทยเขาชอบ
เจอแน่หลังจากนี้เจอแน่เจอแน่
ทำไมอ่ะเขาชอบถามทุกคนดิทุกคนเขาชอบ
น่าจะเริ่มได้เลย
เราไปช้าๆเราไต่ระดับ
เราไปช้าๆเราค่อยๆเราทุกคนเราใจเย็นเราใจเย็น
เดี๋ยวเราไปคูณสาม
เราไม่เย็นทุกคนเราโกรธมาก
เราใจเย็น แล้วคนเราใจเย็น
ขอหน่อย
แล้วคนเราโกรธมาก
ขอหน่อย
เดี๋ยวเราไปคูณสาม
เราใจเย็นนะทุกคน
โคตรโกรธขอหน่อยเถอะมันยังไง
เฮ้ยน่าโกรธจริงว่ะน่าโกรธจริงว่ะเอาเรื่องว่ะเซแบม
รอดูเลยพรุ่งนี้ ใต้เท้าอ่ะเจอแน่ตะปูอ่ะมีแน่
ทำไมพรุ่งนี้ พี่อุตส่าห์ถ่ายรูปให้หนูสวยๆไงพี่ก็เห็นว่ารูปหนูสวยแล้วพี่ก็เลย
เดี๋ยวพี่โดนแน่พี่
อยากเสิร์ฟ พี่ก็อยากเสิร์ฟรูปที่แบบเป็น
เคยเจอเด็กเปรตปะเดี๋ยวพี่เจอแน่ เด็กเปรตมาละ
หนูเข้าใจไหมว่าคนเราชอบความสวยธรรมชาติ
อืม ไม่บางทีมันไม่ต้องธรรมชาติเกินก็ได้มันใส่แอปได้เนาะคือฟังนะเขาจำกูไม่ได้แล้วเพื่อนเพราะหน้ากูใน TikTok ก็อีกแบบนึง ในอจก็อีกแบบนึงอ่ะ ใช่ลงเอ็กก็อีกแบบนึง
เอาชีวิตเรามันขับเคลื่อนด้วยความหลากหลาย
คือคนจำหน้ากูไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
ทำได้ทำได้ มันสวยคนละแบบเพื่อน
จบ
คือเราสวยคนละแบบไง คือเราแค่เปลี่ยนลุคการแต่งหน้าแต่งตัวเฉยๆจริงๆเราสวยมาก
เตรียมตัวได้เลย ถ้าไม่พื้นรองเท้าก็ห้องน้ำอ่ะได้ใช้ยาวแน่พวกเนี้ยเตรียม
ไม่เป็นไรพี่ให้อภัย
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรพี่ให้อภัยเสมอ
เอางี้คน เล่นเล่นคนชนะดีกว่าเพราะว่าคนชนะจะได้เขาจากแกล้งเขาจะได้ส่งเยอะๆคนชนะทำอะไรดี
คนชนะทำอะไรล่ะมันเหลือ2 นาทีเนี่ย
อ่ะคนชนะ คนชนะ
คุณสามมา
อ่ะเอาอะไรทุกคนช่วยคิดหน่อยดิอุ้ยคุณถามมาแล้วเร็วๆเฮ้ยจะมาในไม่ช้ายังไม่มายังไม่มาของพี่ยังไม่มา
เร็วๆคุณสามมา มันต้องนาทีนี้เท่านั้นมีอะไรใส่ให้หมด
ยังไม่มาทุกคน
วันนาทีนี้เท่านั้นนาทีนี้เท่านั้น
รอแป๊บรอก่อน
คือเราห้ามคือเราอย่าช้านะเราอย่าช้า
เอาคือเอางี้ถ้าแบมชนะเฮ้ยมันจะคุ้มปะวะ
คุ้มไหมล่ะลองดู
คูณสาม
เอาอะไรดี
เออคูณสามขอที่ใหญ่เลย
ทุกคนคะช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะ มอง
ว้าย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 
ไหนบอกว่าเงินหมดแล้วไง
ว้าย ไหนพี่
ไหนบอกว่าเงินหมดแล้วไง
ไหนพี่เล็กบอกเงินหมดแล้ว ว้ายนี่แหละนิสัยรวยคนรักจริง คนรัก
นิสัยด้วยตรงนี้มีไหมเล่าตรงเนี้ย
บอกคนนิสัยรวยใกล้ฉัน
นะมามี ปีแถวนี้มีไหมพี่คือถ้าหนูแพ้PK รอบเนี้ยหนูจะปิดไลฟ์แล้วหนูก็จะไปละ
เออดีงั้นขอชนะ งั้นขอชนะเลยทุกคนส่งมาให้แบมตอนนี้ส่งมา
คือหนูเลิก PK ละชีวิตหนูมันอนาถไปละ
ไม่คือฝั่งหนูน่ะส่งหน่อยสู้หน่อยดีฝั่งหนูน่ะอะไรอะ3,000น่ะอายเขาโอ้โหคณานิวอะขึ้นชื่ออะอันดับหนึ่งอะ
ขึ้นที่
อันดับหนึ่งอะ
ไม่ใครเขาจะไปสู้ซาอิดบอลน่ะ
โอ้โหใครจะไปสู้ตัวแทนนักสู้อ่ะ
เดี๋ยวเจอ
ใครจะไปสู้
เลย
ตัวแทนนักสู้อ่ะคณาคือตัวแทนนักสู้อ่ะ
ใครเขาจะไปสู้ ใครเขาจะไปสู้เราหน้าเนี้ย
เออ อืมดีโทรได้คณะ
ใครเขาจะไปสู้เรา
ได้ได้ได้เจอ
ใครจะไปสู้เรา
เออ เดี๋ยวถ้าเป็นเลนกูนะกูจะเอาคูณสามค่ะเจอแน่
ใครก็จะไปสู้เราหน้าตาจิ้มลิ้มขนาดนี้ตาสวยมาก
ได้ ตัวแทนนักสู้อ่ะสู้หน่อย เดี๋ยวเจอ
ใครเขาเป็นตัวแทนนักสู้ ไม่ได้ใส่มงพี่ไม่มีพี่ไม่ได้ทรงงาน
สู้อ่ะ เอาเถอะ
เออเอาเหอะคนชนะก็ชนะไปเหอะนี่ก็แพ้อยู่แล้วตลอดอยู่แล้วไง
ว้า
แต่นี่น่ารักดีนะแบมมันแบ๊วๆดีอ่ะ
หยุดดีค่ะ เดี๋ยวเหอะ
มันน่ารักดีนะนี่ว่า
อย่านะคะ
แบ๊วแบ๊วโบเมลดาสุด
เออเห็นปะเห็นที่เขาทำปะ
แล้วกูโกรธมากกูบอกว่า อย่าทำแบบนี้ได้ไหม
หยุดดิ
คือนี่รักของนี่มาตั้งนาน
หยุดดิ
ไง อย่าทำแบบนี้ได้ไหม
คือดูแล้วขำอ่ะ
ขอข้างนอนนะคือได้ สเปคเรามันเป็นเพื่อนมาแล้วใช่ไหมตอนนี้มันไม่ได้ดิ
ไม่ขำจริงเว้ย อยู่ไหนวะเดี๋ยวขอดูอีกรอบหนึ่งดิ
คือเขาตรงสเปคทุกอย่างตอนแรกอ่ะแต่รู้จักแล้ว อย่าเลย
ไม่ทุกคนถ้าจะพูดให้ทราบนะตอนนี้นะคณาเคยเป็นแฟนคลับโซแบมนะคะ
ถามตอนนี้ไหมล่ะ
เอาแล้วตอนนี้มันยังไง
คือคำว่าเคยมันเป็นอดีตไงเพื่อน
โอ้โห
คือถ้
มันเป็นได้อยู่
าย้อนกลับไปเนี่ยจะพิจารณาใหม่เยอะๆแต่ว่า
คือคณามันเคยเข้ามาทักนี่แล้วบอกว่าเอ้ยนี่โซแบมหรือเปล่านี่ โซแบมใช่ไหม นี่น่าจะแบบ รู้จักคนนี้ไหมนี่เคยแบบว่าไปอยู่เชียงใหม่มาก่อนนี่แล้วแบบคณาบอกนี่รู้ป่ะว่านี่ติดตามตั้งแต่แบบจบม.6 แรกๆเลยตั้งแต่เข้ามหาลัยชอบมาก ก็พี่รู้ว่าพี่มันเท่พี่รู้
คือแบมคือตอนแรกอ่ะก็คิดว่าเป็นคนน่ารักไง
พี่รู้ว่าพี่มันเท่เว้ยคณา
คือตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าเป็นคนน่ารักมากหวานเตาะงอกระป๋องแบบเหมาะกับหน้าตาบุคลิกใช่ตรงใจสุดๆไง
โอ้ อ่า
ตอนนั้นไงตอนนี้มันตอนนี้
มันยังไง
ตอนนี้มันก็แค่หน้าไงหน้าตาเฉยๆไงเพื่อน
โอ้เฉยๆด้วยโอ้โห มันพีค
คือไม่คือหน้าตามันหน้าตาดีเฉยๆไงแต่อย่างอื่นมันไม่ได้ดีตามไงเพื่อน
มันจี๊ดมันจี๊ดถ้ามันเฉยๆอะเราชม นี่ชมคณาทุกวันว่ามันสวย
ฟังนะคือหน้ามึงอ่ะมันสวยไงมันดีมันตอบโจทย์เข้าใจว่ามันตอบโจทย์ปะ
ขอโทษ
คือมันตอบโจทย์แต่อย่างอื่นมันไม่ตอบโจทย์ไงเพื่อน
เอ้า พูดอย่างนี้
คือมันตอบโจทย์เลยได้แค่หน้าตาเท่านั้น
โอ้ คือเข้าใจคำว่าเพื่อนมันสั้นเว้ยมันสั้น
ก็ใครก็แหมใครจะบอกว่าแฟนมันยาวเหรอ
เออมันยาวกว่าเพื่อนเยอะ
ก็จริงไงก็จริงไงถ้าให้เลือก
แต่ว่ายังไม่เคยมีไงก็ต้องลองดู
ก็เลือกก็แฟนมันยาวอยู่แล้วถ้าเป็นแฟนอะไรก็ดีอะไรก็ว่าดีอะไรก็ว่าน่ารัก
อืม
ดีกับเราอ่ะดีกับเราไม่ใช่อย่างนี้หรอกเรามันสั้นอยู่แล้วความรักเราอ่ะเพื่อน
พลังบวกเชิงลบขออนุญาตบล็อก
ไม่แต่คือแบบเขาเป็นคนหน้าตาดีมากทุกคนเรียบร้อย
ไม่ต้องพูดต่อแค่นี้พอ
สุด
ไม่ต้องพูดต่อแล้ว
ๆชนะบ้างยังไม่เลยไปฟ้องไม่เป็นไรหรอกคือให้พี่แบมเขาไปอยู่กับแฟนคลับเถอะผมลดกเวลาเขามากพอแล้วเพราะจริงๆผมแพ้ผมไม่อยากพูดอะไรมากมาย
อืม ก็โทษนะคือมันแพ้ตั้งแต่หน้าตาแล้วอ่ะนะว้า
มีคนบอก มีคน โอ้โห
พี่ก็ไม่ได้อยากพูดแบบนี้คะนะ แต่ว่าแบบโอ้โห
โอ้โหเด็กยักษ์มั่นใจมั่นมากมั่นสุดๆเลยเด็กยักษ์
ถ้าให้พูดตามตรงนะภาพเผลอภาพนั้นน่ะถ้าไม่ใช่พี่จะมีใครรอดอีกคะนะ
แล้วพี่ <laughs> คิดว่าพี่รอดใช่ไหม
เฮ้ย มันจะมีใครรอดอีกนะพี่ถามหน่อย
แต่พี่มีมากกว่านั้นนะแบม
เออให้มันมีแค่นั้นพอล่ะให้มันหยุดแค่นั้นพอล่ะ
แต่พี่มีมากกว่านั้นจริงๆแต่พี่แค่ไม่อยากออกโซเชียลเฉยๆพี่รู้สึกว่าแบบคือพี่ต้องขนาดขายรูปนี้เลยอ่ะพี่อยากขายมากจริงทุกคนบิดไหม
อืม ดี ดี
มันน่าบิดนะเพราะว่าไม่มีใครเคยได้อันนี้เลยแล้วก็แบบ
ขออนุญาต
เพราะว่าแบบเขา exclusive มากๆเลยอะรูปเลยแบบเนี้ย
จ้า จ้า
คือถ้าออกคือคณานิวเนี่ยสมชื่อเลยที่ restock ไปเยอะมาก
จ้า ขอบคุณนะ
อันนี้คือรูปที่ปล่อยไปเนี่ยคือ basic ประมาณแบบลดความน่ารักลงมาประมาณแค่ 10%
อันนี้คือเราสามารถเชิญบอสเข้ามาเลยได้ไหม ให้ทุกอย่างมันยุตินะตอนนี้อุ้ยเอาพี่เชลเข้ามาดีกว่าเชิญพี่เชลกับพี่เบลดีกว่า
อุ้ยพี่เบลเขาขายของอยู่หนู
เอาเหรอ
ว่าพี่เชลคนเดียว
เอาพี่เชล กับพี่อาร์มเออบ่ได้ว่ะ
บิวตี้เขาไม่รับแล้วหรอกเขาเป็นมาดามแล้วเขาจะขึ้นคอนเสิร์ตแล้ว
อ๋อเหรอ
สไตล์อีทบอลว่าไงซีรีส์อ่ะ
วันที่10นี้เรียกตัวแล้วค่ะ
ได้เขารับเฉย
แล้วแม่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
นี่
แม่รับก่อนแม่รับก่อน
เอาออกก่อน
เอาแม่รับหน่อย
ออกก่อนนะ
เออลบปุ๊บ
คือ
แม่มาแม่มา
ปุ๊บ
มาหน่อยแม่เข้ามาหน่อยจะได้แบบว่า4คนไง ฝั่งละ 2ว้า
ปึ๊บ
นี่แหละนี่แหละเริ่มเลยเริ่มเลยแบบทีมเนี่ยครับ ว้ายคณะเราได้อยู่ด้วยกันหว่ะ
ไม่ได้เหมือนแฝด
จบ
ไอ้แบมกูรอดแล้วไอ้แบมถูกต้อง
มึง
ได้ใช่ไหม
แต่ว่าไม่ได้ช่วยอะไรมึงนะมันได้แค่นี้แหละ <laughs> กูได้แค่นั่งเฉยๆหน้าตาดี
ไม่ได้อยากได้ทีมนี้
เอาก็ไผ่วะอ้อย
ไม่ ได้อยากได้ทีมนี้
มันต้องเป็นทีมเดียวกันไงเพื่อน
ทุกคน
เราเป็นทีมหน้าตาดีไง
มันเลยนี่ไง
เอางี้ คือถ้าใครชนะทำอะไร
ขอทุกคน อ่ะแมตช์เดียวแมตช์เดียวแมตช์เดียวบอสไม่ว่าหรอกแมตช์เดียว
แมตช์เดียวเท่านั้น
ใครชนะทำอะไร
ไปใครชนะทำอะไรใครชนะเลี้ยงใครชนะ
หนูรอดแล้วทุกคนหนูรอดแล้ว ทุกคนหนูรอดแล้วทุกคนช่วยกันนะ
เราชนะหรือแพ้เลี้ยงดี
เลี้ยงข้าวได้เลี้ยงอะไรดีเลี้ยงอะไรดีได้
ต้องชนะต้องชนะต้องชนะ
ชนะเลี้ยงนะ
ต้องชนะ ไม่เฮ้ยเลี้ยงหรอพี่เบลจะเลี้ยงอยู่แล้ววันเนี้ย
ได้
เออว่ะ
ไม่อันนั้นก็ต้องเป็นบวกหนึ่งบวกสองมันก็ต้องมีเลี้ยง
เออใช่
อ๋อ
ทุกคนช่วยกัน
คนเลี้ยง ทุกคนเลยช่วยกัน
ทุกคนอย่าให้หนูต้องแบบแบกแบมได้ไหม
ทุกคนอย่าให้แซมโบอย่าให้แซมโบแซงเรา
ช่วย อย่าให้
อย่าให้หนูต้องแบกแบมได้ไหมหนูขอร้องแหละ
อย่าให้แซมโบคอนอแซงเราเร็ว
ว้ายฝั่งนู้นมาแรงมาก
อย่าให้หนูต้องแบกแบมได้ไหมหนูเครียดแบบ คือทีมเรามันต้องชนะด้วยกันทั้งคู่ดิแล้วให้หนูแบกแบม
ตัวแบบชนะสู้
ใครชนะใครชนะหอมแก้ม roommate
ไม่เราแก๊งชูตี้ควีนต้อง
ชูดิ
ใครชนะหอมแก้ม
ทุกคนดู
roommate
ใครชนะหอมแก้มรูเมท
ได้ ได้อยู่แล้ว
พี่อาร์ม roommate ใคร
รูเมท
ไอริน
ไอริน
แล้วฉันต้องไปหอมแก้มเอมเหรอ
บิวตี้ตีน งั้นหนูเดี๋ยวหนูสลับกันกัน
ว้าย
ไม่สลับค่ะ
ว้าย
เนาะ
โดนด่าอีกแล้ว
เนาะ ทุกคนช่วยกันค่ะ
ช่วยด้วย ช่วยส่งให้หน่อย
ว้าย
ใครชนะหอมแก้ม
นะคะ
เร็ว
ใครชนะหอมแก้มรูเมท
roommate
เร็วๆเลยทุกคนแซมโบไปแล้วแซมโบไปไกลแล้ว
ทุกคน มีเท่าไหร่ใส่
คอนอ
อย่
แซม
ทุก
า
โบคอน
คนเอาหน่อยสู้หน่อยสู้หน่อยมาหน่อย
ให้แซมโบกลายเรา
หนูขอร้องแหละอย่าให้หนู
ดูดิ ว้าย
ช่วยกันหน่อยอุ้ย
แบกแบมเยอะได้ไหม
เร็วๆเลยทุกคนเร็วๆเลย
ขอบคุณค่ะ ทุกคน
พลังบคสพลังบคส
พลังเร็วพลังทุกคนพลัง
บคสก็บคส
ตอนนี้ทุกคนแชร์ไปอสมก่อนค่ะให้เขามาส่งสติกเกอร์ที
พี่แบมเยอะจัง
เรียกเขามีแต่พลังมหาชน
หนูแค่มีหน้าที่แบก
ดีช่วยหน่อย
ของเราบคส
พลัง
ดีเร็วๆ
อ๋อคือเขาเป็นพลังมหาชนเราบ
มีหน้าเตรียมแก้มไว้
ใช่พลังบคสเร็วๆ
คสเร็ว บคสลุย
คนส่งเร็ว
มีหน้าเตรียมแก้มไว้เด้อมีหน้า
คน
ว้ายพี่ลูกพี่ขอบคุณเจ้า
พี่หยกเตรียมแก้มเร็วพี่หยกเตรียมแก้ม
มาไป
พี่ขอบคุณนะคะ
เลย
ไปไป
เร็วๆเลย
ทุกคน
น่ารักมาก
ไว้มาส่ง
อย่าให้แซมโบอย่าให้แซมโบแซง
ว้ายว้ายว้ายแซมโบแรงมากแซมโบมาแรงมาก
อย่าให้แซมโบแซง
ว้า
โบ
ย
ว้ายช่วยด้วย
แซมโบอย่าส่งแซมโบอย่าส่งให้แซมโบถ้าใครที่เป็น
ช่วยด้วย
ไม่แล้วคือมาดามชูตี้ทำไมคือ
แฟนคลับแซมโบ ถ้าอยากเห็น
โบนัส mission
ทำไมได้เยอะจังอะ
Universe ใกล้ฉัน
ภารกิจโบนัสทุกคน
อะไรนะ
มาดามชูตี้ก็ไม่เบานะนี่ว้า
ใช่เขาไม่เบา
เออ
ไม่ถ้าใครที่อยากเห็น
เฮ้ยคูณสองมาแล้ว
ถ้าใครอยากเห็นถ้าใครอยากเห็น
เฮ้ยแซมโบแรงมาก
moment ส่งมาส่งให้ชูตี้ค่ะเดี๋ยวชูตี้แทน
ชนะครั้งแรกได้ไหม
อุ้ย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 ตอนนี้คูณสองทุกคน
สอง
อุ้ยเร็วๆเลยทุกคนตอนนี้คุณสอง
เร็วเร็ว
เอาแบบนี้นะ
คูณมาแล้วคูณมาแล้วคูณ
หอย
แม่ลูก
มาแล้ว
น้อยเร็วหอยน้อยไปเร็ว
นะ
มาไงวะ
แม่ลูกนะ
ดูไงวะเนี่ย
ฝั่งนี้
แม่ลูกนะ
หอยน้องเร็ว
ฝั่งเนี้ย
ว้ายคูณโอ้ยัง
ทุกคนขอ 2,400
ไม่มายังไม่มา
ทุกคนเร็วๆเลยทุกคน27 วิ
2,400 เร็ว ขอ 2,400 ขอของขวัญ
ยังไม่มายังไม่มา
ทันไหม
ทุกคนช่วยหนูหน่อยอย่าให้แบม
2,400เร็วว้ายแซมโบ
ทันไหม
แบบว่า
ไปแรงมาก
ทันไหมจะทันไหม
หนูแบกเขาบ้างได้ไหม
ว้ายแซมโบ
ขอร้องอ่ะ
ขอ2,400คูณ2 เร็ว
จะทันไหม
หนูขอของขวัญได้ไหม
เราได้เป็นหมื่นแล้ว
น้ำหอยเร็ว
ฟังได้ไหม
ทุกคนเร็ว
1,600 คนช่วยหนูได้ไหม
ของขวัญมา
ๆทุกคนเร็วๆเลย
เตรียมนะเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ
คนเร็วๆเลย
เตรียมตัวนะเตรียม
ว้าย
คนคูณจะมาแล้วนะคูณจะมาแล้ว
ตัวนะ ทุกคน
ไป
คนเร็ว
คุณจะมาแล้วทุกคนมีเท่าไหร่
เร็ว
ๆเตรียมตัวนะ
ใส่ให้หมด Universe ได้ไหม
ว้าย
ว้ายมาแล้ว
Universe
เรา
ตัว
เออยัง
แบกแม่
เตรียมตัว
ยัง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 
2,400 3 วิเร็วทุกคนปามา
ยัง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 
หนูจะดีใจมากๆถ้าหนูชนะ
ปาของให้เร็ว
ยัง
เพราะแบม
ยังยังยัง ของแบมคูณสองคุณของแบมคูณสองแต่ยังไม่มา
ไป
อยากหอมแก้มมีนะ
ไปเราไม่คูณ
มาแล้วมาแล้วคูณสองมา
เรา
นี่แก
แล้ว
ไม่คูณ
ต้องส่ง
ขัดใจ
เหรอ
เยอะโอของเราไม่คูณ
ขัดใจคูณสองมาแล้วขัดใจเว้ยเว้ย
ไม่คูณ
มาส่งเยอะเร็ว
เร็วๆคูณสองมาแล้วทุกคนคูณสองคูณสอง
เร็ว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 มีหน้าเตรียมแก้มไว้ให้
ส่งเยอะเร็ว
มามีปัปปี้มามีปัปปี้อย่าให้หนูแพ้
ของขวัญใหญ่
ว้าย
เขา หนูขอได้ไหมฝั่งหนูน่ะเร็วๆเร็วๆทุกคนช่วยกัน
ว้ายทุกคนส่งก็ส่งที่แบม
ว้ายแรงมาก
ว้าย
ทุกคน
ว้าย
มันมีน้องหมาด้วย
คูณสองมาแล้วเร็วๆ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 เร็ว
ส่งมาเลยจะได้มีกลจอ
เร็วเร็ว
อย่าให้หนูแบกแบมเยอะได้ไหม
ส่งมาเลยจะได้มีกลจอ
อีก10 วิอีก10วิอีก10วิอีก
เร็วๆ
ส่งมาเลยจะได้มีกลจอ
10วิ คูณสองคูณสองคูณสอง
แบมไหนมีหน้า
อุ้ย
คูณสอง
ไอ้แบมมีหน้าอยู่ไหน
ไปเร็วจังวะ
คูณสอง
ว้าย พี่โบขอบคุณค่ะ
ว้า
ว้าย
ย
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
คิด
นะคะ
พี่โบ
ว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่ก็ไม่
อย่างนี้แหละอย่าให้แบกไอ้แบมเยอะ
ตลกเอาเป็นคนสวย
ว้าย ทุกคนของเราไม่คูณ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
สวย
เราต้อง
นะคะ
และยังน่า
ส่งของขวัญใหญ่
ขอบคุณนะคะ
รักอีกด้วย ไม่
ว้ายขอบคุณค่ะ
เองอวยมันส้มแมวที่ไหน
มาเลยค่ะไปกันต่อเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ
ว้าย ช่วยด้วย
มา
ขอของคันใหญ่ได้ไหมคะ
ต่อต่อ
มาทุกคนอีกว้ายไม่ถึงนาทีแล้ว
ต้องวาดอีก เราอยู่ในว่าทุกคนเลยอีกกี่นาที46วิ45 วิ
โอ้เข้าใจไม่ฝั่งนู้นเขาทุ่มนะคะ
ไปเร็วไปเร็วมีใครกัน
อยากให้หนู
ว้าย
แบกแบมเยอะได้ไหม
ว้าย
ฝั่งนู้นเขาทุ่มนะทุกคนรีบส่ง
ส่งของขวัญให้หนูหน่อย
เร็วมาก
เร็ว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 
เร็วมาก
ส่งของขวัญให้หนูหน่อย
เร็วมาก
ทุกคนอย่ายอมแพ้
แรงมาก อีกหก
อย่ายอมแพ้ช่วยส่งของขวัญให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
6,000 อีก 6,000ตอนแรกดูว่าจะทันไหมอีก 6,000
ฝั่งนู้นจะชนะแล้ว
เร็ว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 
เร็ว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 อีก24วิอีก24วิ
เร็ว
ส่ง
คน
เร็วเร็วเร็ว
เลยส่งเลยส่งเลยส่งเลยอย่า
ชนะหอมแก้ม roommate เร็ว
ด้อมบอสด้อมบอสมา
พี่เรามา
ด้อมบอสมา ด้อมบอสมาส่งมา ด้อมป๊าป๊ามา
ว้ายว้าย
ด้อม
ว้ายของใครอะ
ด้อมป๊าป๊าส่งให้หน่อยค่ะ
ของโซแบมอีกแล้ว
ว้าย
ว้าย
ว้ายขึ้นเยอะมากขึ้นแบบบุบบับขึ้นแบบบุบบับเลยทุกคน
ว้า ขอบคุณค่ะ
ทุกคนเร็วๆเลยทุกคนเร็วๆเลย
ขอบคุณค่ะพี่ปอ
ทุกคนเร็วๆเลยทุกคนเร็วๆเลยทุกคนเร็วๆเลย
ขอบคุณพี่เล็กขอบคุณพี่ สุกลวัน
ทุกคนเร็วๆเลย
พี่ลูบี้
ไอ้แบมบอกแล้วอย่าให้แบกเยอะได้ไหม
ว้าย ว้าย
คุณจ้า
เอาแพ้แล้ว
คุณค่ะ
แพ้แล้ว
อะไรอ่ะ
ชนะแล้วลูก
ว้าย
ชนะแล้ว
ทำอะไรกัน
ว้าย
แบมทำอะไรอ่ะ
ทำดีมากทำดีมาก
ในเมื่อฉัน
ทำดีมากทำดีมาก
แพ้ แต่ฉันแพ้ฉันจะหอมลูกฉัน ฉันจะหอมลูกฉันเจ้าแบมโซน่ายังไม่ต้องหอมแต่ฉันจะหอมลูกฉันก่อน
ว้า ย ชนะแล้ว
มันเป็นจิตประสงค์มึงก็บอก
ว้า
หอมลูกฉันก่อน
ทุกคนช่วยด้วย
คือนี่ไม่มี
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไม่อันนี้ตามเกม
เป็นสาวเป็นแซ่มาผมได้ไงเนี่ย
ไม่
อันนี้ตามเกมไม่ได้ทำอะไรเลย
ว้า
มือ
อันนี้ตามเกม โอเคไหมอันนี้เธอทำตามทุกคนนะคือคำร้องขอจากชาวบ้าน ชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองชาวบ้านสาม
เป็นชา
ชาวบ้านสี่เหรอ
ชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองชาวบ้านสามโอเคไหมทุกคนทำตามแล้วนะอันนี้คือตามเกมนะไม่ได้ล่วงละเมิดนะ
อ๋อ โอ้ขนาดปากความแรงมาก
ไม่คิดเหรอ
หนูจะ
เอาแล้วแม่ลูกหอมกันยัง
ป้อมถึงคางได้เลยเมื่อกี้
หอมกันไม่ได้เพราะว่าเพ
พี่ออกไปข้างนอก
เอาไม่ใช่ roommate ไงไม่ใช่ roommate ได้อยู่แม่ลูกได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายรูปให้ พี่หยกหายพี่หยกไม่อยู่พี่หยกไปข้างนอกแล้ว
เอาแล้วพี่หยกไปไหนอะ
นี่ไง
ไปข้างนอกไปซื้อของ
พี่ส่งมาให้บ้าง
มาให้ครูหอมหน่อยสิมา
บิวตี้นะคะพี่สุนิสาพี่นิดมันมินเอเอ
ว้า MVP พี่เล็กขอบคุณนะคะพี่สุกลวานวัด
ก็ไปให้ครูหอมให้มันจบไป
คือตรงไหนนะ
ขอบคุณนะคะพี่กิฟขอบคุณนะคะพี่รูบี้ขอบคุณนะคะพี่ไออุ้มติดเกาะขอบคุณนะคะพี่
ขอบคุณพี่เภสัชผล ขอบคุณพี่ผลนะค
ไม่
เมย์ขอบคุณนะคะ
ะพี่ติ๊กกี้ พี่
พี
ณัฐวุฒิ พี่อุมา
ข้าวฟ่างขอบคุณนะคะพี่ซอบขอบคุณนะคะพี่รักขอบคุณนะคะ
เป็นต้อง หอมรูเมทนี่รู้อยู่แล้วว่ามันรู้มันจะต้องชนะ
Business ขอบคุณนะคะ น่ารักมาก
พี่เต่า
น่ารักมากไม่ถ้าถามเห็น
พี่
น้อง คุ้มเลยดิ
ถ้าไม่เห็นก็ต้องมีตาไป
มึงเนี่ยคุ้มเลยดิได้ทั้งเงินได้ทั้งแก้มสาวมึงอะคุ้มเลยดิ
สองล้าน ที่ วารินี
มึงนี่มัน
ที่รถว่างใช่
แผนสูงมาก
ขอบคุณนะ
แผนสูงมากชีวิตอะไอ เพื่อนดี ไอเพื่อนดี
แซมโบแซมโบ
คนตลกจ๋า
แซมโบร้องเพลง
คือหนูกำลังคิดอยู่ว่าจริงๆแล้ว PK เพื่อตอบสนองใคร
ตั้งคำถามกับตัวเองให้ฟังหน่อย
เพลงอะไรนะคะ
จนบาลชูบาชู
เออลาลาลาได้อุ้ยติดใจเหรอติดใจเหรอ
ไหนขอฟังคืออะไรคืออะไรไหนดูดิ
เออเอาอีกมีความสุขเลย
อยู่ไกลเกินมันอยู่ไกลเกินไม่ได้ยินเสียง
มีความสุขเล
ทำไมไม่ได้ยินเสียงเหรอ
ยจ้า จ้าจ้าแบมจ้า
ตั้งคำถามกับตัวเองเลย
ฉันตั้ง
จ้า
ตัวเองว่าจะเก็บความรักนี้ไว้ได้นานเท่าไร
เออ ถึงเวลา
ว้า
ตื้อ
แต่
แต่
ขอบคุณนะคะที่ช่วยส่งของขวัญให้หนู
หนูได้แค่เนี้ย
เอา
ขอบคุณมากๆที่ให้หนูต้องแบกแบมเยอะไป
งั้นเดี๋ยวส่งแม่ไปแม่ร้องเพลงอังกอร์
แม่มา
ไม่ร้องไม่ได้
แม่ขอหนึ่งบทเพลงนี้
ท้องฟ้าเลยไหม
ร้องไม่ได้
ท้องฟ้าเลย
ท้องฟ้าวิจริตแปรปรวนทันใด
ได้
ได้
อังกอร์อยากกินไก่
กินไก่อ่ะ
อยากกินไก
เฮ้ยเราจะไปกินหมูกระทะกันนะ
่ ฮะ
ดิวนะเราไปกินหมูกระทะกันนะ
ไปดิ
เออโอเค นะ
ไปดิ
ดิวดิวดิว
เรียกชวนมีน่าดิ เจมีน่าดิจะไปกินแล้วเนี่ยพี่เบลจะเลี้ยง
แต่ว่าตามไปได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวตามไปได้ไหมอ่ะ
3 ทุ่ม
พี่เบลจะเลี้ยง
ได้ส่งโลไปแล้ว
เพราะหนูต้องถ่ายงานก่อนอ่ะ
โอ้เราต้องถ่ายออร่าลิชนะ
ถ่ายงานอะไร
ไม่ถ่ายงานถ่ายคอนเทนต์ของตัวเองนี่แหละ
ไม่พอลูกกู
อ่า
ไปไหมไปด้วยกันก่อนไหมแล้วก็ค่อยตามไป
นั่นมึงเด็กอยากเข้ากองกูอีก
หนูอยู่ห้องเหรอหรือเราไปยืนทุกคน
ใช่แล้วโซแบมอยู่ห้องมาไหมมาไหม
เขาอยู่ห้องกับแฟนแม่
เดี๋ยวพี่ถามเลขไป
แทนชื่อ
เดี๋ยวแชทไป
แฟนที่มีหน้าไง เอาเงียบทำไมอ่ะ
นาเหมือนมี
ไม่เห็น
ตลอด
เก่งเลย
อะไรไม่ได้ยิน
แฟนชื่ออะไร
อุ้ยแฟนคลับซื้อกระเป๋าโฟร์ให้ด้วยอ่ะ
ว้า
ว้า
วาสนา
อันนี้บอกใช่ไหม
อะไร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเทพทุกคนที่ส่งของขวัญให้ลูกคณะนะคะ
เกิดมาสักแม่ไว้เจอกัน
อุ้ย มาดามชูตี้มาดามชูตี้
ครับ
เขาบอกว่าถ้าได้กระเป๋าใหม่อ่ะมันต้องเจิมแบบว่าต้องเลี้ยงข้าวเพื่อนเขาบอก
เออ
ใช่
ได้เลยเพื่อนๆเดี๋ยวขอไปหาตังคืนนี้เดี๋ยวมาเลี้ยงนะ
เออเดี๋ยวไป
ต้อง
เดี๋ยว
หาตังค์
ไปหาตังคืนนี้อีก
ใช่แล้วก็บอกแฟนคลับเพื่อนๆหน่อยได้ไหมว่า มา นะมา
เอ้ย
โดโดหน้างานได้
อ๋ออีสานลำเพลิน
เออ
ได้
ไม่แต่ว่าเมื่อวานเห็นเต็มคอเลยนะ
ก็
จริงจริง
เนาะ
เต็มคออยู่แต่ว่าเอาแบงค์ที่ไม่ใช่แบงค์
โอ้ย
ลืมแลกมันต้องแลกก่อน
โอ
อ๋อ้
เอาแบงค์ที่เอาแบงค์ สำหรับการแสดงมา
อ๋อ สำหรับการแสดง
ถูก
อ๋ออ๋อจ้างมาเหรอ
แล้วไม่ยอมเลิก
ไม่ได้จ้างหมายถึงว่า ก่อนที่จะออกจากร้านเราต้องไปแลกเป็นแบงค์จริงก่อนอะไรเงี้ย
ออกจากร้านคือร้านเก็บ
ใช่
ตังค์จริงไว้แล้วให้เป็นแบบว่าพวงมาลัยปลอมมา
ใช่ พวงมาลัยพวงมาลัย
อ
บอลื
ม แบบนี้
รถให้ลงไลน์เหรอ
อ๋อเหรอเอาออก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 โอเคโอเค
โอเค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 บ๊ายบ๊าย
บายบายนะเจอกัน
โอเค บายบาย
สู้ๆนะชุตี้
จุ๊บจุ๊บ
สู้
บ๊ายบายครับทุกคนจุ๊บจุ๊บมา
สู้ไปนะ
สู้ๆนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะแบมที่ให้กูแบกอ่ะกูดีใจมาก
โอเค บอสให้ลงเหรอ
ได้ไป
ไป
บอสว่าแล้ว บอสสั่งลงด่วนไปลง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 
ลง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  ว้าย เกิดอะไรขึ้นคะ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นคะ เออมีคนไปฟ้องว่ะ โอ้แต่ว่าบอสลงแล้วนี่ เกิดอะไรขึ้น ว้าย ว้ายลงก่อนแล้วเนอะ